เออแม่นรักนี่แหละจ้ะแล้วก็
สำนั่นนะบ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายนะลุง หลายอยู่แล้วสำนี่โท
ดินตัวนี้บ่แม่นดินนางใจบ้าน
งามบ่เรียง
เก้าเก้าบ่ มันแปดบ่
<laughs> 6 6984แล้วว่าลุง เงินเนาะ เงินทหารมาบินต่ำแท้ เงินทหารมันเขียวๆคือเนาะ กับทักทายสบายดีสบายดี FC อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็สิมาแทกดินตั้งหน้าให้ไอ้ยมเพิ่นพอดินไอ้ยมเพิ่นได้ขายน้องเพิ่นแล้วก็เพิ่นสิมาแทกตัวจริงนั่นแหละ ทาง อันน่ะเพิ่นพี่น้อง ทางแขวงเพิ่นมาเฮ็ด ใบตาดินสิเฮ็ดใบถาวรนั่นแหละหรือเอกสาร หรือขอบทองนั่นแหละเนาะตอนนี้มาแทก GPS ตอนนี้ จะมาเบิ่ง
เมื่อก่อนนะ
ความกว้างความยาวซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเซ็นและถ่ายยมเจ้าของตัวจริง ดินมาเซ็น ผู้ใดเซ็นแทนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีพ่อบ้านแน่แล้วก็มีทรัพย์สินที่ดินแน่มาแต่แขวงแน่มาแต่เมืองแน่ แล้วก็น้องนุ่งเพิ่นก็มาแต่กรุงเทพ
แล้วก็เออว่าทางนี้บ่พอยับ ยับนั่นให้ เออให้คือเก่าก็ให้คือเก่าอะไร โอ้ยแม่เถอะทุกมื้อนี่หัวอาหารแพงๆ
ฮะ
เบิ่งคนน่ะคือบ่แม่นต้องเลี้ยงหมู
อ่า
เลี้ยงคน
เลี้ยงคนหนุ่มได้อยู่คนเฒ่าบ่ปานใดฮะ <laughs> ฮะ
จักล้าน2
เอา
ล้านนี่ยังสิพ่อโล่งใจแน่ว่ะยังไงก็อย่าให้ฮอดหลักหมื่นว่ะว่าสิได้ยิน6 ล้าน 5นี่หงายหลังเลยเฮาตกใจว่าหัวใจสั่นเลย <laughs> ตาย
เออ
บัดนี้อันมื้ออื่นนี่ก็ให้เฮาก็เลยว่าให้ประกอบเอกสารให้เฮามื้ออื่นเลยเพราะว่าเฮาสิได้เซ็นให้ลุงยมเซ็นมื้ออื่นเลยเพราะว่าเฮาก็
มาให้จอน
มีเวลาบ่หลายมื้อนะเฮาก็มีทางไป
มื้อลุงยมเพิ่นมาบ่
เพิ่นก็ว่าโอเคเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดให้ ອັນເຮັດໃບອັນມອບກຳມະສິດນີ້ນະ 500,000 ແລ້ວກັບນາຍບ້ານເພິ່ນ.
ຮະ?
ເອີ ແລ້ວໝົດເລີຍນັ້ນ ແລ້ວໝົດເລີຍ ທັງເຊັນນັ້ນນະ ນີ້ນັ້ນນະ ຢູ່ໃນ 500,000.
ຍັງຢູ່ເທິງພຸ້ນລະ.
ມີແຕ່ເຮົາກັບລຸງຍົມນັ້ນມາເຊັນແລ້ວກໍແລ້ວຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວບັດນີ້ນະ ເຮົາຖາມວ່າ ອັນໃບຂອບທອງນີ້ນະດົນບໍ່ ເຮົາວ່າເພື່ອຊິອອກຫັ້ນນະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ 3 ເດືອນ ເພິ່ນວ່າ.
ແມງລອຍນະ ຂະໜົມບໍ່?
ແຕ່ກີ້ນັ້ນເຮັດ
ລ
າວວ່າຄັນແຕ່ກີ້ນະເຮັດຖືກ
ຮອດປາແຕ່ທີ່
ກໍເປັນປີ 2 ປີຈັ່ງໄດ້ ລາວວ່າ ອັນນີ້ນະບໍ່ດົນ ລາວວ່າ ມັນເປັນດິນປຸກສ້າງໂດຍສະເພາະ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ ລາວເວົ້ານະ ເຮັດແລ້ວອອກໃຫ້
ເອີ
ຕອນລາວ
ຄຳວ່າດິນປຸກສ້າງເຂົາເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ ມັນງ່າຍຫັ້ນນະ. ເຂົ້າໃຈລະ ເຮັດຫຍັງຖືກແລ້ວ.
ເຂົາມາເບິ່ງເຂົາກໍຮູ້ແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ແມ່ນດິນປຸກສ້າງ ດິນຮົກດິນເຮືອ ເຂົາຍັງຊິໄປຖາກໄປຖາງ ຍັງໄປຂຸດໄປກົ່ນ ນັ້ນລະ.
ເຮົາເວົ້າຊັ້ນແລ້ວ ເຮົາບອກເພິ່ນແລ້ວ ເຮົາວ່າມີແຕ່ມື້ອື່ນແຫຼະ ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ເຮົາ ໃຫ້ມັນໄດ້ມື້ອື່ນເລີຍ ເຮົາວ່າເຮົາບໍ່ມີເວລາ ເຮົາວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ລາວວ່າໂອເຄ ລາວວ່າ
ມັນບໍ່ກິນບໍ່?
ນາຍບ້ານເພິ່ນແລ້ວ.
ມັນບໍ່ມີປາໃຫຍ່ແລ້ວ.
ເພິ່ນຈະໃຫ້ເຮົາໄປເຊັນໄປນະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ກໍຕັດພາບມາ ຊິມາເບິ່ງລຸງຍົມເພິ່ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້
ໄປມື້ໜ້ານະ ເຈົ້າຕ້ອງຂາຍໃຫ້ກູຄືນ ເພາະວ່າກູເປັນເຈົ້າຂອງດິນ. ບັນທຶກກັນໄວ້ກັບອ້າຍເບິ້ນ. ເຮົາຫ້າມຂາຍ ຂາຍມື້ໜ້າ ຫຼືຕ້ອງຂາຍໃຫ້ເຂົາຄືນ. ບໍ່ແມ່ນຈະວ່າໂອ້ ຂາຍ ຂໍຢ່າໄດ້ 100,000 ບາດ 80,000 ແລກບໍ່ໄດ້. ກູນີ້ເປັນຄົນບັນລຸໄວ້ ນັ້ນນະ ອະນາຄົດ.
ໝໍພະນຽງໄດ້ເທົ່າໃດ? ໝໍພະນຽງໄດ້ຈັກລ້ານ?
ມັນຢູ່ຊື່ໆ ຕອນນັ້ນບໍ່ມີວຽກເຮັດ ແລ້ວກະກູໃຫ້ມັນມາຊ່ວຍຈັບຊ່ວຍບາຍ ກໍ່ໂບກນັ້ນນີ້.
ຫຼັງໃຫຍ່ແທ້ຊ້ຳບໍ່ເຮືອນບໍ່ລີນະ.
ຢາກກົວເດ້ ຍາວນັ້ນ 9 ແມັດ 9 ແມັດ 90.
ໂມເດີນບໍ່? ຊົງໂມເດີນບໍ່? ຊົງໂມເດີນ.
ມັນເປັນ เป็นหลังคาเฮือน แล้วก็มีอันนั้น
ก็ออกไป
แล้วก็มีอันนั้น เฮือนครัว
เป็นหลัง
ห้องน้ำ อันที่ต่อเนื่องกันเด้
เฮ็ดเป็นหลังบ่
โอ้ กูแทกเบิ่ง9 เมตร 90 ลวงยาวความกว้างนี่6 เมตร
6 คูณ 9 เดือนหนึ่ง
ส่ำเฮือนหลังหนึ่ง
เดือนหนึ่งเฮ็ดแล้วนะเดือนหนึ่งเนาะแต่ไปเนาะ
โอ้ย กูบ่ได้กินเหล้าเมายาเด้กูตั้งใจเฮ็ด
แล้วจะเจือเนาะ
โอ้
คือไอห้องแหกเป็นหยังเป็นปอดบ่ ปอดแห้งบ่สูบยาหลายบ่
เออมันยามนี่มันอยาก
เป็นอะไร
<coughs> อยากไอออกไอเลยยาม อากาศเย็น
ให้นอนกับบ่นอนเนาะ
ตกเป็นเดือนพุ่นตกเป็นเดือนพุ่น นอนแบบว่าเฮ็ดว่า
ให้นอนกับบ่นอนนะเบาเนาะหอบเลย
โอ้แล้วแหละ เฮ็ดให้เฮือนนั่นเฮ็ดเฮือน
คนนอนเล่นกับลูกหลานจะคืนหนึ่งว่าหอบเลยเนาะ
ลูกสาวหล้าเพิ่นอีนางกะตานะ เออลูกสาวหล้าเพิ่น <laughs> อีกอมันคือเฮือนนั่นอยู่แคมเซ
สาบเรียบร้อยบ่สาบเรียบร้อยเลย เร็วก่อเสีย
แล้วมิดชิดเข้าภารนอกละแนงเฮือนของครัว
เดินทาสีเนาะ
เออยังแต่บ่ทันลงสีเขาจะลงสีเองอะนะ สีซื้อมาแล้ว
เออหมอเนียงมันเฮ็ดไว้อยู่แล้วเฮ็ดกับหมอเนียงเฮ็ดกับหลาน
แล้วเดินทางไปแล้วกับเมียมัน เพราะว่ามันตัดสินใจ มาว่าโอ้ หมอ
อยู่กับหมอนี่ติหมอเล่
เฮ้ย
เอออยู่กับช่างลี่
อยู่โคราช
อยู่โคราชนี่ ไปกินข้าวฮะ กินแล้วบ่ ออมขี้เหล็กกันแล้วมีหยังบ่ เด็กน้อยเอิ้นกินข้าวแล้วไป กินแล้วบ่ เมื่อหลังบ่
มันจะเรียกกันเลย
ตัดภาพมากินข้าวยามแลงพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เออกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง หัวหน้ามาบ่ทันหมูกระทะซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
วานซืนนี่
หมูกระทะหมดแล้ว <laughs> มาลำขับเสาหมดเลยหมู่บ้าน
มากินข้าวแลง ปะลุง อย่ากัดกันกินข้าวนำกันแซ่บเด้อ
กินอยู่บ่ยาไอเอาไอ ปอดขึ้นมาสูบยาหลายบ่
บ่น้ำหนาวมันอยากแบบนี้
ไหนนอนนอก จัง
นอนน้อยแล้วนอนแล้วนอน
<laughs> อากาศเย็นนะกลางคืน ดึกๆบ่มันจะช่วงนี้
มันหมอกลงแล้วกลางคืนเย็น
มันอยากไอ
จำกันไปนอนน้ำป้าบ่ น้องพ่อจันฮะ
ไปแล้ว
เอากินข้าวกันแม่จังบ่
ເບິ່ງ ພາແມ່ໄປຈູດຝຸ່ນ ກິນຢານ້ຳມອດຈັກໜ່ອຍ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມອດເດີ ມອດໃຫ້ແມ່ແດ່ ແມ່ລາວພາໄປຫາກິນອ່ະ.
ແກງຂີ້ເຫຼັກ ປີລະຄັ້ງ ປີລະເທື່ອ.
ໃສ່ໜັງງົວ ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງນຳອີກ ຄົບ ຈົບ. ຍັງໄມ່ເອົາ ບໍ່ ກໍໃຫ້ພຸດນະແມ່.
ເອີ
ປັ້ນໃຫ້ພຸດນະ.
ເອົາລູກອ່ະ ເອົາລູກອ່ະ.
ຍັງໄມ່ເອົາ ນັ່ງແບກກັນແທ້.
ນັ່ງທາງນີ້ແຫຼະລູກ ໄອ້ເຢ້ຍມ ເອົາ ບໍ່ອີ່ມ ຄົວໃໝ່ ໄຂ່ຍັງຢູ່ໃນຕູ້ ຍັງສອງໜ່ວຍ.
ລອຍ.
ໄຂ່ແຕະໜຶ່ງຈັກມື້ ສາມມື້ ເອົາ ນິດໜ້ອຍເຂົາມັກໄຂ່ ນີ້ລຸງເຮັດໃຫ້ ຂອບໃຈເດີລຸງ.
ພໍ່ແມ່ເຮົາເຄີຍເຮັດແບບນີ້.
ເອົາບ່ວງເອົາເພງງອມ.
ອະລ່ອຍມັນ.
ເອົາເລື້ອຍໆ.
ເອົາແມ່ປ້ອນແດ່ ແມ່ປ້ອນແດ່ ອ່ະ ຈະໃຫຍ່ໄວ.
ນັ່ງຍາກບໍ່?
ນັ່ງດີໆ.
ນັ່ງຂັດສະໝາດໃສ່ກໍໄດ້.
ເອີ ນັ່ງແບບນີ້ກໍໄດ້ລູກ ເອີ ນັ່ງໄດ້ <laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ສົ່ງຂັດກໍ
ບໍ່ນະ ສົ່ງນຸ່ງຍາກ.
ບໍ່ໄດ້ບີບນ້ຳກັບຕູ້ຢອກຕູ້ເຢັນນະ.
ມີແລ້ວຕຸກໜຶ່ງເຂົາໃຫ້ໄວ້.
ພໍ່ແຕ່ແມ່
ເອົາແມ່ແຈກນ້ຳແລ້ວລູກ. ເອົານ້ຳພ້ອມມາ ຊິຂົ້ວໃຫ້ອີກໄຂ່ສອງໜ່ວຍ.
ພໍລະ ເຫັນບໍ່?
ຮະ ພໍບໍ່?
ພໍລະ ດິ້ມມາພຸ້ນ ແຈກ
ໄຂ່ສາມໜ່ວຍ ສີ່ໜ່ວຍເລີຍ.
ຫ້ອງມາ
ແຈກຂົ້ວໄດ້ ຂົ້ວກ່ອນນະ ສອງໜ່ວຍເນາະ.
ເອົາລູກໄກ່ມາກິນ ທຸກເອົາ ທຸກແລ້ວ ຮະ.
ເອົາແຈກ ຈະໄດ້ລູກໄກ່ໄດ້ຄ່ອຍ ໃຫ້ຫຼາຍ ບັດນີ້ຂ້ອຍລະອາລົມມັນຍັງບໍ່ແຂງແຮງ ກໍເລີຍມັນເປັນຢ່າງນັ້ນ.
ໃຫ້ບໍ່? ມັນຫົກບໍ່?
ໃຫ້.
ເອົາຍອດໄປບິດເຂົ້າຕິ.
ເບິ່ງມື້ອື່ນກ່ອນ.
ຄາດໆມາແລ້ວເອົາຍອດບິດ ບໍ່ ຕົກເຮືອນ.
ແປ້ງກໍໄດ້.
ມັນຂິວ.
ແປ້ງ.
ເອົາລູກໄກ່ລູກ.
ນີ້ລູກໄກ່ຍ່າງນະແຈັກ ເຫັນບໍ່?
ໄກ່ຫັ້ນກໍເກີດໃໝ່.
ໄດ້ຍິນແລ້ວ.
ພໍ່ຢ່າເບິ່ງ ພໍ່ຖ່າຍຄລິບຢູ່ ບອດ.
ຫາລູກໄກ່ໃຫ້ປ້າໄດ້ໄໝ ຕົວປີ້ງ ບໍ່ກິນບໍ່? ສອງໂຕລູກໄກ່.
ແປ້ງໄດ້ ແປ້ງ ເຮົາບໍ່ໃຊ້ແບບ
ເອົານະ.
ລູກຢ່າງຊື້ໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຮົາຊື້ບໍ່ມື້?
15 ໄດ້ ຕະກີ້ 10,000 ກີບ ດຽວນີ້
ຊື້ໃສ່ແກ້ງກະເບົາເດ້.
ເອົ້າ ຊື້ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ແຕ່ຊະໂນຫັ້ນນີ້ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນຊະບໍ່?
ແປ້ງໄດ້
ຄືຢູ່
ແຊບບໍ່?
ລູກໄກ່ ຮ້ອນໆ
ໄກ່ເບາະໃໝ່ແຊບ.
ລອຍກິນນະ.
ເປັນຫຍັງ?
ກິນບໍ່? ເດັກນ້ອຍກິນໄດ້.
ເປັນຫຍັງ? ຂ້ອຍປົງມັນລົງລ່າງແລ້ວ ມັນແມ່ນຕາຍຈາກຮັງແລ້ວນີ້ນະ. ມັນຍ່າງໄປແບບບໍ່ແຂງແຮງ.
ແມ່ ເຮົາກິນເດີ.
ກິນນຳກັນ
ເນາະ.
ແຊບ ກິນບໍ່ຫຼາຍ.
ແມ່ ເຮົາກິນເດີ.
ເຮົາໃຊ້ສານແມກເລຍແດ່ ມັນແພ້ສັດ. ແປ້ງນີ້ມັນອາໄສວ່າໄຫ້ມັດເຕັ້ນນີ້.
ນ້ອງຈານເຊືອກ
ເປັນສອກ ເປັນຈະພວກອັນນີ້ ແພ້ສັດໄດ້.
ມາມ່ອນມາຊວນຕັ້ງເຈັດ
ມີແຕ່ແປ້ງ.
ເອີ້ນຈັກເຂົ້າໄປແລ້ວ
ມັນຮ້ອນ ມັນໄດ້
ຮ້ອນ ໄດ້ກິນຢູ່ດອກ. ຕ້ອງຈັບໃສ່ຂອງ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນຂາຍທີ່ມັນເດ້. ມື້ອື່ນເຮົາກໍໄດ້ແກງ ຈັບໃສ່ຂວດແລ້ວມັນຈະຕາຍ ມັນບໍ່ແຊບ.
ອ່ະ
ກິນໂຕນັ້ນໂຕເນາະ ມັນແຊບ.
ໂອ້ ກິນ ເອົານ້ຳເຢັນນະ ຈັກນ້ຳເຢັນນະ.
ມີຢູ່.
ນ້ຳເຢັນມາກິນໜ້າຕູ້ໄວ້. ເອົ້າ
ມາລຸງກໍເອົາມາອີກນ້ຳເຢັນນະ.
ບໍ່ ນ້ຳທຳມະດາ ກິນເຢັນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້.
ຍັງໄງກິນເຢັນ ມາສຳພັນລະບ່າວຊ້ຳ.
ໂອ້
ຊ້ອນໄປຊ້ອນຄົນຂີ້ເຫຼົ້າ <laughs> ບໍ່ລະປາລົມເນາະ.
50 ກິໂລແມັດ 50 ກິໂລແມັດນີ້ຫ້ອຍ
ລະບ່າວຊ້ອນຫຼານເນາະ ລາວແຂງແຮງໄດ໋ລະບ່າວ.
ມັນກວ່າແຕ່ນີ້ໄປຮອດໜອງຄາຍພຸ້ນ 50 ກິໂລແມັດ.
ຕ່າງຄົນ
ອຸດອນ
ຄົນບໍ່ໄດ້ເມົາທຳມະດາກັນ ຄົນເມົາ
ໂອ້
ມັນໜັກກວ່າກັນ ແຕ່ເຈົ້າເຮັດໂລເລໂລເລ ທຳຍອດສາມພັນສີ່
ຄຶ່ງຢູ່ ບໍ່ເຮັດໂລເລໂລເລໂລເລ ລາວກໍຕາຍເນາະ.
ຢ້ານວ່າ
ຊັບອຸດອນບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ງ່ອຍ ບໍ່ແຖວຂີ້ດິນຊາຍ ຢ້ານບໍ່ງ່ອຍ.
50 ກິໂລແມັດ.
ທາງຢາງທາງແດງໃຫ້ແລ້ວບໍ່ເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍ
ເຂົ້າທາງແດງແລ້ວພັດ
ງອແງ ປ້າ ແຂງ ແຂງລາວ.
ບາງເທື່ອກໍສ່ຳທາງໄປນາອ້າຍທອງແຫຼະ ທາງມານີ້ ທາງມາບ້ານ
ກົວດິນຊາຍນະ ລາວບໍ່ເຄີຍລົ້ມ ລາວບໍ່ເຄີຍເຊື່ອ. ເອົ້າ ງົງ <laughs> ງົງນຳເບົາແມ່ນ.
เบิ่ง
มาส่งแล้วกลับเมื่อต่ออีกเนาะ เริ่มแล้วก็ห้วย
กลับอีก ว้า จะกลับได้จังใด
กำอยู่เมือบ้านแม่เฒ่าเฮา 6 7 80 โลแหละ
เพราะมัน
200 หลักก็แบบ 100 ปลาย
บ้านแม่เฒ่ายังว่าเป็นทางดำ แล้วก็ลงไปทางแดง
น้องลอยเด้
20 กว่าหลักหนึ่ง
จากบ้านบ่าวมาพี้ 100 ปลายโลเนาะ 100 ปลายกิโล
ไปทอดเอาแม่
กลับเมืออีก 100 ปลาย 200 300 เนาะ
กูยอมเรา
กินนะ
เบิ่งกู
แซ่บมันลอย มันเนาะ
บ่เคยตะแล้วอีก
ตับก็ยังหาบ่ได้ปิ้ง มันแข็ง
กินไส้
เริ่มเอาออกมาจุดฝุ่นจุด
ออกมาอยู่จักโมง 6 โมงเช้าอะ จักโมง
กินได้บ่น่ะ
6 โมงเช้า
กินข้าวกินน้ำแล้ว 8 โมงครึ่ง
มันย่างบ่ได้
8 9 10 11
8 โมงครึ่ง
4 5 ชั่วโมง
ย่างบ่ได้แล้วก็แม่ใส่คุก
มาฮอดพี่เที่ยงเด้
เอาเหยี่ยวมาอบบัดนี้
4
ตาย
กินข้าวแล้วตอนเช้า 8 โมงครึ่ง
เพิ่นแห้งคือเก่า
ก็เลยเดินทาง บ่เคยล้ม บ่เคยเจือก บ่เคยแตวหันแตวนี่ กูยอมแพ้
มาไว มาไว
มาแล้วกลับด่วนเลย
บ่ได้ถ่ายคลิปนะบ่าวเด้อ ตอนกินข้าวแล้วให้เบรกก่อน
พาไปเนาะ พาไปเวียกว่าบ่ทันซ้ำ มาไปเฮ็ดข้าวนี่มัน
เออ กินข้าวเที่ยง
อิ่มแล้วบ่
ลาพี่แล้วน้องไปก่อน คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อหน้ามันก็มา
บ๊ายบาย
เซ็นใบตราดินให้
แรงง่าย
เขาเรียบร้อยแล้ว
ยกหลาน
เสร็จแล้ว
เซ็นแล้วพ่อเนาะ
เด้อ หัวหน้า FC เด้อ
มันอ่อนแน่
แบบเก่าอะแหละ
ยามหนาวช่วงนี้
เราอยากไอนะ
ปอดจะขึ้น
ปอดอันนั้นเป็นหวัด
เอามอดลูกมอด